สวัสดีครับพบเกม Genshin Impact เช่นเคยนะครับผมมาอยู่ใน quest นิทานฝันจากเปลวเพลิงนะครับผมเมื่อเราทำ quest เสร็จเนี่ยก็ให้เราเดินเข้าไปตีมอนเลยนะฮะแล้วมันจะมีการเปิดประตูให้เราเดินไปต่อนะครับ
律令直。
私のお家にいらっしゃい。
命の重みを知りなさい。薬も毒になり得ます。
ここより寂滅の時。えっえっやっ。受け取りなさい。私には無用の長物です。ひゅっ。はっ。律令。
全部丸見えね。
へっはっへっ。ひゅっ。あら？
พอมาถึงบริเวณนี้นะครับผมให้เราก๊อปเป็นอ่าตัว อ่ากิ้งก่าไอไดโนเสาร์นะครับผมนะตัวหนึ่งมานะครับผมแล้วก็ให้เราว่ายน้ำลงไปกดโจมตีแสขระที่เป็นแบบนี้นะครับผม และให้เรากลับไปที่ที่จุด อ่าเมื่อกี้ที่เราเห็นเป็นอ่าคล้ายๆแบบลายลักษณ์อักษรแล้วไปกดใช้งานมันก็จะสามารถเปิดประตูได้นะครับ
ひゅっ。しと。
ふふ。
เมื่อเดินมาถึงจุดนี้แล้วนะครับผมมันจะดึงเราเข้าฉากคุยนะครับเมื่อคุยเสร็จก็ออกมาครับทีนี้เราให้เราให้เราตามหาอักษรไขสองอันเนาะให้เราก๊อปเป็นไอเข้าไปสิงร่าง อ่ากิ้งก่านะครับผมนะไอตัวนี้แหละเราก็หาตรงไอ้แบบนี้ครับผมเนี่ยไอแบบนี้ไอ้ลมๆแบบนี้เนี่ยลมๆในแมกมานะครับผมหาเพื่อกระโดดขึ้นไปบนจุดข้างบนนะครับ ทีนี้ผมอาจจะมีหลงแบบว่าอาจจะมีแบบอ่าเดินงงนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวรอค่อยๆดูผมไปเรื่อยๆนะ เมื่อขึ้นมาได้นะครับผมเราก็จะทำการวิ่งเข้าไปในบ่อนะเราจะเริ่มจากการปิดกลไกทางซ้ายก่อนนะครับผมคุณจะเห็นเป็นวงเวทกลมๆแหละแต่ในคลิปที่ผมเก็บไปแล้วให้คุณกระโดดใส่มันแล้วกด F ใส่มันครับผมแล้วกดปิดการใช้งานมันนะ อีกอันหนึ่งก็เป็นทำตามคลิปครับผมคือโดดเข้าไปในวงเวทแล้วขึ้นไปปิดมันข้างบนนะฮะพอเสร็จแล้วก็เอาแล้วให้เราเอาหัวโขกเข้ากับศิลานะครับผม มาถึงอันที่สองนะจากเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีอ่า monster เฝ้าอยู่นะครับผมให้เราออกจากร่างนี้แล้วก็ทำการอ่าปราบ monster ก่อนครับผมเพื่อที่จะได้อ่าให้อักขระมันสามารถเก็บไปได้นะครับ
はびこりなし。
呪言、律令。見切りました。やってふっふってはったふっ。
良薬は口に苦。
ふふ。
無我の境地。ふっ。
เมื่อเราอ่าฟาร์มเสร็จแล้วเอ้ยเอาเก็บสลักเสร็จแล้วก็วิ่งไปตรงจุดที่มันให้ไปครับผมทีนี้จะเข้าช่วงคุยอยู่พักหนึ่งนะฮะ และหลังจากนี้มันจะให้เราขึ้นเส้นทางแมกมาครับผม อย่างตัวอย่างที่มันกำลังให้ดูนะครับเส้นทางแมกมามันจะยิงขึ้นไปบนฟ้าเนาะก็ให้เราทำการกด spacebar หรือไปกด F ที่บริเวณ อ่าฐานนะครับผมก็จะพาเราแบบว่ายว่าย ว่ายสายรุ้งเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ไปอ่านจบ quest เนาะ ก็หลังๆก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมนะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม